จงบอกชื่อโรคร้ายแรงของคนไทยมาเจ็ดชนิด พ่อครับโรคร้ายแรงมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็จะมีโรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดในสมอง แล้วก็มีโรคไตโรคปอด แล้วก็โรคตับ ตับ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  แล้วก็มีโรคมะเร็ง แล้วก็โรคเบาหวาน
คนไทยประมาณหนึ่งในสองคนมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคร้ายแรง คุณเองก็มีความเสี่ยง และอาจกลายเป็นภาระครอบครัว ถ้าไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือ ไทยสมุทร สบายชัวร์ไม่กลัวโรคร้าย แผนประกันเงินออมเพิ่มความคุ้มครองโรคร้าย ทุกๆ ห้า ปี รับเงินคืน แปดเปอร์เซ็นต์ ปีสุดท้ายรับอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมตลอดอายุสัญญา หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังคุ้มครองชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มครองค่ารักษา เจ็ด กลุ่มโรคร้ายที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทย ได้แก่ โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดในสมอง โรคเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคปอด โรคไต ไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรง ภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังในโรคเบาหวาน ตรวจพบโรคร้าย รับเงินช่วยค่ารักษาสูงสุด ห้าแสน บาท และที่สำคัญยังคุ้มครองโรคมะเร็งระยะไม่ลุกลาม สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สบายชัวร์ไม่กลัวอะไรเลย แผนประกันสำหรับคนรักครอบครัวจากไทยสมุทรเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาท เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อวัน ได้เงินคืนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดหย่อนภาษีได้ พร้อมความคุ้มครองครบทุกด้าน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครอบครัวยุคใหม่
เอาพ่อลูกมากินข้าวเร็ว เดี๋ยวก็ได้เป็นโรคกระเพาะกันหรอก
ไทยสมุทร สบายชัวร์ไม่กลัวอะไรเลย เพื่อครอบครัวที่คุณรัก โทรเลยครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด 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 แปด